สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Supattra Yoottawarachai Channel ค่ะ ก็ตอนนี้ก็6โมงกว่าแล้วนะคะ ดิฉันก็หยุดภาษาอังกฤษชั่วคราวค่ะนะคะ เดี๋ยวอาบน้ำทานข้าวแล้วก็ค่อยลุยต่อค่ะ ก็ได้ผลนะคะ อาหาร มังสวิรัติที่เสริมโปรตีนจากพืชนะคะค่ะ ก็ทำให้ดิฉัน แข็งแรงขึ้นค่ะ ปกติจะมือชาเท้าชานะคะ แล้วตอนนี้ดีขึ้นละค่ะ ยังไม่ต้องซื้ออาหารเสริมค่ะ เวย์โปรตีนยังไม่ต้องนะคะ ดิฉันเสริมโปรตีนก็ทานนม 3 กล่องเลยนะคะเช้ากลางวันเย็นปกติกล่องเดียวค่ะ แล้วก็ทานถั่วทานอะไรเยอะๆค่ะนะคะ มันขาดโปรตีนไอเม็ดเลือดขาวเนี่ยนะคะ ส่วน สงสัยว่าติดเชื้อไวรัสไหม ดิฉันยังไม่ป่วยนะคะ ยังไม่ป่วยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นเรื่องของโปรตีนนะคะลองทำอย่างที่ฉันบอกค่ะ พอเสริมโปรตีนแล้วนอกจากจะไปช่วยบำรุงเซลล์สมองแล้วก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ผลิตเม็ดเลือดอะไรเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงอะไรเนี่ยนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ส่วนดิฉันคือดิฉันเรียนภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วโอเค ก็ถือว่าหลับเที่ยงคืนตื่น6โมงเช้า6ชั่วโมงก็โอเคแล้วค่ะนะคะ ก็ถ้าคนอื่นแข็งแรงไม่เท่าดิฉันก็ค่อยๆเพิ่มการหลับการนอนอาจจะ ก่อนเที่ยงคืนนะคะ อันนี้ก็เป็นความเคยชินของใครของมันค่ะ ส่วนอาหารเสริมนี่คือเอาเป็นตัวสุดท้ายเลยเพราะว่าเสียตังค์เปล่ามันแพงค่ะ มันแพงนะคะ คุณหมอก็ไม่ได้เน้นอาหารจากเสริม เน้นอาหารจากอาหารหลักธรรมชาตินะคะ ทานอาหารเป็นยานะคะ อย่าทานยาเป็นอาหารค่ะ ก็มาเต้นแรงเต้นกากันซะหน่อยนะคะค่ะ ดิฉันสวมวันนี้สวมชุดอย่างนี้นะคะ จะสวมไปสวมมาทุกอาทิตย์อะค่ะทุกวันอาทิตย์อะเสาร์อาทิตย์อะดิฉันก็จะเป็นเสื้อสีส้มแขนกุดสีส้มสีโอรสสีแดงอะไรเงี้ยชอบใส่เสื้อแขนกุดเพราะตัวเองหัวไหล่สวย <laughs> ผิวขาวผิวขาวค่ะ มีเชื้อจีนนะคะค่ะ ก็ บิดหน่อย นะคะบิดหน่อย บิดหน่อย เหมือนบิดขี้เกียจ แล้วแต่ค่ะ นะคะ บิดไปได้เลย ค่ะ คอ ค่ะ อาจจะไม่ต้องเหมือน คือท่าแล้วแต่ค่ะ ที่มันเป็นกล้ามเนื้อยังไงก็ได้ เต้นหน่อย เพื่อให้หายใจลึกๆค่ะ หน่อยนะคะ รีแลกซ์หน่อยค่ะบางทีดิฉันยังรู้สึกชาๆเลยค่ะถ้าเต้นมาก ออกให้หมดนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ ถ้าออกกำลังกายจริงๆคือ jogging jogging นะคะ แล้วก็ body weight นิดหน่อยค่ะ ก็ ปกติก็จะไปซื้อของกับคุณพ่อนะคะ แต่ว่าวันเสาร์ไปมาแล้ว ก็จะสวมชุดอย่างเงี้ยสบายๆ แล้วก็เอากระเป๋าไปด้วย นะคะ กระเป๋าเป็นแบบนี้ค่ะ แต่งตัวสบายๆกางเกงขาสั้น ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะได้ทานข้าวแล้วก็เรียนภาษาต่อนะคะ โอเคค่ะ ถ้างั้นก็เดี๋ยวดิฉันทำต่อค่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะคะ อันนี้ก็3 นาทีกว่าละ โอเคค่ะ ไปเท่านี้ละค่ะ ดิฉันสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ